ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องครัวรินฟินเวอร์นะครับก็วันนี้ผมมีเมนูผัดกะเพรามาแนะนำนะครับก็วันนี้ผมจะผัดกะเพราหัวปลีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็อันดับแรกนะครับก็จะมีหมูบดนะครับวันนี้ผมใส่หมูบดด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับก็อันนี้ก็เผื่อเด็กๆทานได้นะครับใส่หมูบดไปด้วยแล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงนะครับกับกระเทียมนะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับแล้วก็ ใบกะเพรานะครับอันนี้ผมก็เด็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีผงนัวนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยปรุงรสนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหัวปลีนะครับอันนี้ผมก็หั่นซอยไว้แล้วนะครับแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูไว้นะครับเพื่อที่จะได้หัวปลีเราไม่ดำนะครับก็เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ก็ทุกคนครับอันดับแรกนะครับแล้วผมจะมาลวกหัวปลีก่อนนะครับผมก็ตั้งน้ำให้เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่เกลือลงไป นิดนึงนะครับคนๆให้เข้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลวกหัวปลีให้สุกก่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะใส่หัวปลีลงไปเลยนะครับลวกเลยที่เราหั่นซอยไว้นะครับ ลวกให้เขาสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลวกก่อน ก็ทุกคนครับก็จะประมาณนี้นะครับก็สุกแล้วนะครับหัวปลีเรานะครับลวกแล้วผมก็จะไม่ให้แบบสุกมากนะครับเดี๋ยวเรานำไปผัดอีกนะครับก็เดี๋ยวเราตักพักไว้ก่อนนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะครับก็ผมก็ใส่น้ำมันไปแล้วนะครับน้ำมันเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเลี่ยนนะครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่พริกนะครับที่ผมโขลกไว้นะครับพริกกับกระเทียมที่ผมโขลกไว้นะครับ เราจะนำไปผัดให้หอมก่อนเลยนะครับ ผัดเลย รสชาติความเผ็ดก็ตามใจเราชอบเลยนะครับถ้าเราชอบทานเผ็ดเราก็ใส่เยอะๆเลยนะครับผมก็ชอบทานเผ็ดนะครับผัดกะเพรารสต้องจัดนะครับ เราจะผัดให้หอมเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใส่หมูบดนะครับลงไปเลย นะครับ แล้วก็ ผัดให้เข้ากันกับ พริกของเราเลยนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่หมูเราสุกดีแล้วนะครับผมก็ใส่หัวปลีที่ผมลวกไว้นะครับลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดเข้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองทานนะครับลอง ทานดูนะครับเมนูนี้นะครับ ก็ทุกคนครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามา ปรุงรสชาติกันนะครับ ผมก็จะใส่ผงนัวนะครับลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทรายนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมก็จะใส่ลงไป ตัดซะหน่อยนะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับฝาเขียวนะครับใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยนะครับน้ำมันหอยนะครับ ของเรานะครับใส่ลงไปเลย รสชาติตามใจเราชอบเลยนะครับเราชอบรสชาติไหนเราก็ปรุงไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับแล้วก็แซ่บด้วยนะครับเมนูนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยทานนะครับขอแนะนำเลยนะครับเมนูนี้นะครับลอง ทำทานดูนะครับ ก็ทุกคนครับหลังจากที่เราปรุงรสชาติไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงนะครับ ทุกคนครับรสชาติก็โอเคแล้วครับตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็จะใส่ใบกะเพรานะครับลงไปเลยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับใบกะเพรา จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะครับทำทานอยู่บ้านนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานที่เราเตรียมไว้เลยนะครับเทลงไปเลยครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆมากเลยนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกคนครับผมก็จัดใส่จานเสร็จแล้วนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับทุกคนผัดกะเพราหัวปลีนะครับใส่หมูสับนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองทำตามกันดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับแล้วไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ